สวัสดีครับผมสวัสดีทุกทุกท่านด้วยนะครับ ตอนนี้พวกคุณกำลังอยู่กับ Channel AmFatMan นะครับ อยู่กับกระผมนะครับ แอดมินโอปอนะครับ วันนี้อยู่กันกับเกม Assassin's Creed Origins นะครับ โดยวันนี้เป็น อี พี ที่สองนะครับ กับวิดีโอตัวนี้ ตอนนี้เรากำลังจะไปทำ Main Quest quest ถัดไปนะครับ Find an Assassin ไป มุ่งหน้าสู่ quest หลักนะครับ อันนี้สังเกตได้ว่าเป็นเวลากลางคืนนะ อาจจะมีบางช่วงที่ผมจะตัดข้ามไปด้วยนะครับ เพราะว่าตอนที่เล่นผมไม่ได้อัดเสียงไว้ อันนี้มาอัดเสียงตามทีหลัง อันนี้เราใช้ประโยชน์จากเซนุนะครับ เซนุเป็นนกอินทรีประจำตัวเราที่ ถ้าเปรียบเสมือนภาคก่อนๆมันมันไม่มีนะ เหมือนเหมือนจะไม่มีนะ มันจะมีมาเริ่มมีตรงภาค Origin นี่แหละ ปกติกดตัว V ก็จะได้แค่สแกนพื้นที่รอบๆนะครับ อันนี้เป็นมีนกอินทรีเพิ่มเข้ามาด้วย ทำให้เราง่ายต่อการหาเป้าหมายนะครับ หาเป้าหมายได้ง่ายขึ้น อันนี้ผมจะสแกนดูรอบๆก่อนว่ารอบๆค่ายมีศัตรูอยู่ตรงไหนบ้าง แล้วก็มีจุดขุมสมบัติจุดหีบให้เราเปิดได้นะครับ เป็นไอเทมพิเศษ
Uh, best not to draw attention here.
quest นี้นะครับให้เราจัดการกับไอตัวเกนาดิออสนะครับ นี่ตัวนี้ ผมจะใช้ธนูแบบพิเศษนะครับ ธนู sniper ตอกเข้าไปที่หัว ตอนนี้เหมือนศัตรูยังไม่ตายนะครับ
Cannot escape.
นะฮะเป้าหมายตรงนั้นตัดเข้าไปอีกรอบนึงปึ๊บติด critical ที่เหลือก็จะเป็นลูกกระจอกของมันนะครับ
Shit.
เอาละพอหลังจากฆ่าเสร็จปุ๊บก็ทำการ confirm kill นะครับ
No.
นี่ฮะโฉมหน้าที่แท้จริง เกนาดิออสผมอ่าน ชื่อถูกหรือเปล่าไม่
Why have you dragged me into the land of the dead?
แน่ใจ
You sought to kill my wife!
Your whore of a wife is a murderess,
ตรงส่วนของบทสนทนานะผมอาจจะแปล ไม่ถูกร้อยเปอร์เซ็นต์
wayfarer, and wanton.
นะเพราะว่าใช้
I did my duty as a Phylakitai,
ยอมรับตรงๆว่าใช้ Google Translate แล้วก็พยายามจะแบบจับต้น
and for this you have taken my life.
ชนปลายให้ได้มากที่สุดตามความสามารถในสมองของตัวเอง
Your vengeance above all law, Medjay.
ก็ได้มาประมาณนี้
Be warned,
ผมจะใส่เป็นซับไว้นะครับ
the Phylakes will hunt you down and exact
เพราะว่าแปลสดเนี่ยผมหัวไวไม่พอ
revenge.
May the Hidden One walk beside you.
จริงๆ
The Lord of the Duat
อันนี้เหมือนเป็นคำพูดประจำของบาเยกนะครับ
awaits.
เวลาที่เขาสามารถสังหารใครได้เนี่ย เหมือนกับว่าจะวาร์ปมาอยู่ใน เอ่อเขาเรียกว่าอะไรอะในมิติของคนตายอะแล้วก็จะคอยส่งวิญญาณให้ไปสู่สุคตินะ โดยใช้ขนนกปาดหน้าไปทีหนึ่ง อ่าแล้วก็นี่เป็นคำพูดของเกนาดิออสนะครับที่บอกว่า หลังจากที่เราฆ่าเหล่าสมาชิกขุนพลไปได้เนี่ยจะมีพวกอ่าเขาเรียกว่าอะไร เหมือนเป็นทหารฟาแลกนะครับที่จะคอยมาตามแก้แค้นเรา มันโหดมากแต่สู้ผมไม่ได้หรอกเดี๋ยวคอยดูเดี๋ยวจะมีช็อตเจออยู่แต่น่าจะเป็น อี พี ที่สาม อันนี้ก็ใช้ธนู sniper เช่นเดิม จัดการทหารสี่ตัวตรงนี้ นี่ฮะแล้วก็จะนี้จะมี skill นะครับ skill ที่เราฆ่าศัตรูไปตัวหนึ่งเสร็จปุ๊บแล้วมันจะสามารถ chain kill ต่อได้ก็คือฆ่าแบบต่อเนื่อง นี่เป็นการ counter attack ไปกดตัว E นะครับ skill สามารถอัพได้ในช่อง ability เอาล่ะต่อไปเราก็ต้องไปจบ quest End of the Snake ให้เรียบร้อยนะครับ ไปเดี๋ยวเราไป มุ่งหน้าไปที่ quest กันเลยดีกว่า
Halt! Hold there! Ah, they will attack on sight here. Whoa.
Out of my way!
Whoa.
โอเคครับ ตอนนี้เรามาถึงจุด quest แล้ว เดี๋ยวผมจะพยายามหา หาจุดก่อนว่าอยู่ตรงไหนนะครับ พยายามหาอยู่สักพักหนึ่ง เพราะตรงนี้เหมือนเข้ามาในอาณาเขตของศัตรูนะครับ เหมือนเข้ามาในค่ายของศัตรู ก็เลยใช้ประโยชน์จากเซนุนะครับ ใช้อินซี ข้อสังเกตง่ายๆคือเวลาเรากำลังหาจุด location ตรงไหนอยู่ก็ตามแต่นะครับ ให้ทำการใช้เซนุเนี่ยกดตัว V นะครับ ทีหนึ่งปุ๊บมันก็จะ warp ไปที่เซนุบินอยู่บนอากาศนะครับ แล้วเราก็หัน cursor เมาส์เนี่ยไปตามจุดที่เราสงสัยนะ มันก็จะมีเหมือนกับว่าเป็นชาร์ตอ่ะ อาจจะเป็นสีขาว ถ้าเป็นสีขาวเนี่ยคือ แบบจากจางๆ มันจะเริ่มมาเข้มๆเรื่อยๆ ถ้ายิ่งเข้มแสดงว่ายิ่งใกล้นะครับ เหมือนสีทองเมื่อสักครู่นี้นะ ถ้ายิ่งทองเข้มก็ยิ่งใกล้เป้าหมายนะครับ แต่พอมันเจอเป้าหมายปุ๊บมันก็จะแตกออกมา ก็คือ เราจะหา location เจอนะ พอมาจังหวะนี้เนี่ยผมเจอกลุ่มทหารจำนวนหนึ่งนะครับ ก็ต้องจัดการให้เรียบร้อยนะ เพราะว่าไม่งั้นเนี่ย มันจะเป็นเสี้ยนหนาม ทำให้เราเล่นลำบากนะ สองตัวนี้โหดมาก มันจะมีการตี combo ค่อนข้างแรงนะครับ แต่ว่าจะช้านะ ซึ่งถ้าเทียบกับความเร็วของบาเยกเนี่ย สู้สู้บาเยกไม่ได้นะครับ ตัวละครเราค่อนข้างไว ไวมาก เป็นสมาชิกของแมทใจนะครับ ระดับสูงเลยนะ บายิกเนี่ย อันนี้เป็นการกด dodge นะครับ กดสู้และ dodge ไปด้วย กด spacebar นะครับทำการ dodge เนี่ย โอ้ยแต่นี่ก็ยังโดนอยู่ แต่ผมว่ามันดีอย่างหนึ่งคือจังหวะที่ dodge เนี่ย คือมันสามารถ dodge และติดติดติดกันนะ อ่า ระยะเวลาห่างแค่ไม่กี่วินะครับ วิครึ่งหรือวิเดียว หรือสองวิแป๊บเดียวอ่ะ คือแบบ dodge ได้ต่อเลย แบบไม่ไม่ไม่ชะงัก เนี่ยฮะ พอแบบจังหวะเฮ้ย เห็นศัตรูวิ่งมา มันเตรียมท่าฟันกด spacebar ไว้ก่อนเลย จะ dodge ไปทางไหนค่อยว่ากันอีกที
Wait a second. Stop that
อันนี้ผมเลือกใช้ธนูสองแบบนะครับ เพราะว่าอัพ skill ใน ability ว่าสามารถถือธนูได้สองคันนะครับ ก็คือจะถือตัวธนู sniper กับธนู warrior ธนูที่ยิงได้สามแฉก ส่วนอาวุธก็จะถือเป็นอันนี้ครับ ไอตัวเนี่ยเป็นหัวลูกตุ้มแล้วก็ดาบอีกอันหนึ่ง แล้วก็โล่
Hey, what?
ก็ต้องเคลียร์ศัตรูให้หมดเลย โดนฟันฟรีไปทีนึง แต่ก็ไม่กลัวนะ นี่ฮะ คือช็อต execute ของภาค Origin เนี่ยครับ เริ่มตั้งแต่ภาค Origin เนี่ย คือถ้าตีปกติมันเป็นเหมือนเกม อาร์ พี อาร์ พี จี ทั่วไป ก็คือตีศัตรูแล้วก็เลือดลดเรื่อยๆ พอตอนช็อตสุดท้ายเนี่ย ถ้าเหลือตัวเดียวมันจะเป็นการ execute แบบเมื่อสักครู่เนี่ยครับ ก็คือเป็นฉากจบฆ่าจบอะแต่ถ้าเป็น Assassin's Creed ภาคก่อนๆเนี่ยก็คือมันมันจะมีท่าจบแทบจะทุก เอ่อเขาเรียกว่าอะไร ทุกกระบวนท่าในการต่อสู้ในซีนนั้นๆเลย แล้วกดสู้ง่ายกว่านะครับ กดสู้ง่ายกว่าภาคใหม่ๆ คือคลิกขวาแล้ว counter attack แล้วแบบเราไม่จำเป็นต้องกดคลิกซ้ายเพื่อฟันหลายๆรอบ แบบภาคใหม่ๆเนี่ย
A ladder? Hmm.
คือพอศัตรูฟันมาปุ๊บกดคลิกขวาทีเดียว counter attack แล้วฆ่าต่อได้เลย ซึ่งถามว่าผมชอบระบบเก่าหรือระบบใหม่
These are the rooms of the royal scribe.
อันไหนมากกว่ากัน ผมรู้สึกผมชอบระบบแบบเก่ามากกว่านะ เพราะว่ามันมันให้ความต่อเนื่อง แต่ระบบใหม่นั้นมันก็ท้าทายเหมือนกัน โอเค ตอนนี้เรามาอยู่ที่จุด
Looks important.
quest แล้วครับ
Locked.
หีบล็อกอยู่
Looks important.
เราต้องหาจุด
Locked.
ต้องสงสัยถัดไป โอเค เจอแล้ว อยู่ข้างบนก็ต้องทำการปีน
Ah, a key.
เจอกุญแจแล้วครับ เอาไปเปิดหีบ ได้แล้ว
Official papers. This chest belongs to the royal scribe himself, Eudorus.
เจอกระดาษจดหมายอย่างเป็นทางการนะครับ Royal Scribe
Huh? False bottom.
เจอขวดอะไรสักอย่างหนึ่ง หยิบ กระดาษออกมาเป็นเอกสารอะไรสักอย่าง
Letter.
เป็นจดหมายนะครับ
Esteemed Ibis, the Pharaoh remains compliant and is our puppet in all things.
อูดูรอส
Act with caution in Siwa.
เหมือนเขาจะบอกเกี่ยว กับเรื่องฟาโรห์นะครับ
The murder of the Heron was but the first.
จริงๆเนี่ยในอียิปต์
Two from among us here in Alexandria have also been killed.
ฟาโรห์คือใหญ่สุดเลยนะ แต่ว่า มันเหมือนมีการแทรกแซงของทหารกรีกด้วย
However, the situation is under control.
แล้วก็ของ อียิปต์ที่ สมคบคิดกันนะครับ
Gennadios is actively questioning the populace.
เหมือนแบบอยู่ในอำนาจมืด
We commend your efforts, Ibis. Long life.
เกนาดิออสคือคนที่เอาลูกตุ้มทุบคนเมื่อกี้นี้ครับ
Stamped with the seal of the snake.
แต่ตายไปแล้วเราฆ่าเรียบร้อย
The snake is Eudorus, the royal scribe.
The Snake Uduros Royal Scribe เอาละ เรารู้แล้ว
I have said that the royal scribe is often at the bathhouse.
ตัวการ คือใคร แล้วก็อันนี้อย่างที่แจ้งไปเมื่อกี้คือ อาญาครับ น่าจะเป็นภรรยาเราบอกว่าไอตัว ไอเจ้าอูดูรอสเนี่ย มันชอบอยู่ที่โรงอาบน้ำนะครับ ให้เราลองไปที่นั่นดู
Αδαής εσύ, γνώσιν ελάβειν ουδεπόποτε κατέχεις.
เอาละครับ ตอนนี้เราก็มาอยู่ที่หน้าโรงอาบน้ำในเมืองอเล็กซานเดรียเรียบร้อยแล้ว เราเข้ามาแล้ว เป็นสายลับเข้ามาแบบเนียนๆนะครับ นี่ใส่ผ้าเตี่ยวด้วย <laughs> เข้ามาในโรงอาบน้ำ โอเค เป้าหมายของเราคือเราต้องทำการลอบสังหารอูดูลอสนะครับ สมาชิก The Snake นั่นเองนะ
Aristo is taking Eudorus to court for plagiarism.
แต่ว่าจากที่เห็นใน หน้าจอเนี่ยก็คือจะมีทหารป้องกันอยู่แสดงว่าอูดูลอสต้องอยู่ตรงนั้นนะครับ
No. I was visiting the docks and heard it from Aristo's wife herself.
อันนี้ในโรงอาบน้ำ
His wife?
ก็พยายาม หาทางอยู่นะครับว่าเอ้ย
She works herself into histrionics over nothing.
จะไปทางไหนดีเพราะถ้าเข้าหน้าตรงๆก็เข้าไม่ได้
Stop annoying me, if you please.
ทหารยืนคุมอยู่สองคน เข้าไปนี่มาเรียกเราแน่ ผมก็เลยพยายามหาทางอยู่ อันนี้เลยลองเช็คนะครับ เลย ลองลองเดินผ่านเล่นๆ แต่มันมันตะโกนเรียกเราเมื่อกี้ บอกว่าเฮ้ย อยู่ตรงนั้นเลย อะไรประมาณนั้น ผมก็เลยหาทางครับ แล้วก็มาเจอทาง ทางหนึ่งก็คือขึ้นไปข้างบน นี่ฮะ เป็นเหมือนชั้นสองด้านบน เป็นทางเดินด้านบนครับ โอเค assassin อย่างเราไม่มีตรงจุดไหนที่ปีนไม่ได้ นอกจาก map ที่มันไม่ให้เราปีน
This place is heavily guarded.
นี่ฮะแล้วผมก็หาเจอทางครับ ก็คือตรงนี้ นี่ ไม่มีหลังคาครับ อูลอสอยู่ด้านล่าง เนี่ยกระโดดได้เลย กระโดดฆ่าได้เลย
Where's my entertainment? Good God. Must I find it?
นี่ครับ ไม่ต้องพูด ตายซะ จังหวะนี้จากหัวกดน้ำ แล้วมันสู้ครับ แล้วตัวใหญ่กว่าบาเยกด้วยนะ ดูดิ ความแข็งแรงก็มีนะ ก็เกือบเอาตัวไม่รอดเหมือนกันครับ ต่อยแล้วยังเอาอยู่อีก ก็เลยต้องใช้ไม้เด็ด นี่ฮะ Hidden Blade เกือบตายเหมือนกัน บาเยกบอก โอ้โห เล่นกูตาเหลือกเลย
Die! And be done with it!
May the gods curse you. What cause have you to kill me?
ฟึบ นี่ มีสวอปหายไปด้วย
It was you who murdered my son before my eyes!
อ๋อบาเยกเข้าใจว่าอุลลอสเป็นคนฆ่าลูกชายเขานะครับ
You are a fool.
แต่ถ้าที่ผมจำได้นะคือตอนที่ผมเล่นน่ะ
At the temple in Siwa!
ฉากที่ฆ่าลูกชายอ่ะ
That forsaken shithole?
เหมือนเหมือน เหมือนมีดของบาเยกที่เป็น คนถือเองอ่ะ
I had nothing to do with that disaster.
พุ่งไปไปโดนลูก ตัวเองตายหรือเปล่าผมไม่แน่ใจ แต่ว่ามันจะมีพวกที่
It is too late for your lies.
ใส่หน้ากากอยู่ประมาณสามหรือสี่คนน่ะ แต่เราไม่รู้ว่าใช่คนนี้หรือเปล่า
Anubis awaits.
แต่บาเยกเข้าใจว่าคือคนนี้
It is worth the loss to slay the snake at last.
The snake.
The Snake เหรอ
The snake
The Snake จะไม่มีวันตาย
will never die.
แสดงว่าอาจจะยังมีสมาชิกคนอื่นของ The Snake อยู่ก็เป็นได้ นั่นก็หมายความว่าเรื่องนี้มันยังไม่จบนะครับ
Son of Apep,
แล้ว ก็ปิดท้ายด้วยคำพูด
the Lord of the Duat
ของบาเยกนะครับ
awaits.
ก็คือส่งวิญญาณสู่สุคติ โอเคครับ การพูดจาของผมอาจจะมีเสียงขึ้นนาสิกนิดนึง เพราะเป็นหวัด <laughs>
Eudoros killed!
อูโดลอสโดนคิวแล้ว โดนฆ่าแล้วนะครับ แล้วก็หนีเลยจัดฆ่าซะ
But he was so
รีบฆ่ารีบไป จังหวะนี้
Eudoros, poor soul.
พวกกาดเห็นหมดแล้ว กำแพงตรงไหนปีนได้ปีนครับ
I'll skin you myself if you aren't paying attention.
หาทางหนี
Far away by now.
มันเห็นเราแหละ
Still, better stay alert. Any that come, you kill. Keep it simple.
มือเหนียวมาก ตอนแรกผมก็อยากจะฆ่าทหารให้หมดนะ แต่ว่าเฮ้ยมันเสียเวลาว่ะ ก็เลยหาทางหนีดีกว่า เอาชีวิตให้รอด เพราะเราไม่มีอาวุธเลยเลยครับ มีแต่ Hidden Blade อย่างเดียว บทจะใช้ความสามารถความเร็วของบาเยกก็คงไม่ไหว เพราะว่ามันไม่ได้เหมือนภาคเก่านะที่แบบ counter attack และสามารถฆ่าได้เลยในทีเดียว ซึ่งภาคใหม่นี้คือเจอศัตรูลุมสองตัวสามตัวก็ลำบากแล้วนะครับ ถ้าเจอเป็นกองร้อยเนี่ยเรียบร้อยนะตาย โอเค ทีนี้ก็พยายามหาทางออก เนี่ยมือเป็นแผล โหใช้ไม้ร้อนๆ ปิดแผลครับ ปิดแผลให้สนิท แล้วก็เรียบร้อยไปนะครับ Quest End of the Snake นะ จบ quest ไปเรียบร้อยครับ โอเคครับผมหลังจากที่จบ quest เสร็จก็ออกมายืน สลอนอยู่ตรงหน้าโรงอาบน้ำนะครับ เป็นสถาปัตยกรรมแบบกรีกเลยนะ นี่สวยดีนะครับ แล้วทีนี้ผมก็ทำการถ่ายรูป <laughs> ขอสักช็อตนะครับ ก่อนจบ อี พี สอง นะครับ ก็ยังไงขอขอบคุณทุกๆท่านที่แวะเวียนเข้ามาชมนะครับ สามารถพูดคุยทักทายกันได้ผ่านทางคอมเมนต์หรือมีข้อแนะนำติชมอะไรก็สามารถแจ้งได้นะครับ ก็จะปรับปรุงให้ดีขึ้นนะครับ อ่าอันนี้ หามุมให้สวยที่สุด โอเคเรียบร้อยนะครับ กด space bar ถ่ายรูป งั้นกระผมขอจบ อี พี สอง ไปเพียงเท่านี้ สวัสดีครับ บ๊ายบายครับ เจอกัน อี พี หน้า